สวัสดีค่ะเกาะติดหวยดังมาแชร์ Channel ของเราวันนี้ก็มีแนวทาง เลขดังมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ10 เลขดัง 10 เลขเด็ดนะคะ 1 กุมภาพันธ์ ลอตเตอรี่ นะคะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขเด็ดเลขดัง อันดับที่ 1 89 36 26 64 21 18 25 97 14 และ 11 นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็บันทึกหน้าจอไว้นะคะ งวดที่แล้วตัวเลขก็หลุดไปนะคะท่านผู้ชมสำหรับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดนี้ก็ลองเสี่ยงโชคกันดูนะคะ และต่อมาเลขดัง เลขเด็ด เลขมาแรง เลขดัง สลาก5ภาค 10 เลขเด็ดงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็มีเลข 10 หางเช่นเดียวกันนะคะ งวดที่แล้วก็หลุดไปเช่นเดียวกันงวดนี้ก็มาตามกันต่อลำดับที่ 1 6 4 3 6 8 9 2 1 2 6 9 7 2 5 1 8 1 4 และ 72 และมาดูเลขมงคลเจ้าคุณพระศรีนินาถพิราชกัลยาณี เกิดเมื่อ วันที่ 26 มกราคม ปี 2528 อายุ 36 ปี จัดเป็น 2 ตัว มีเลข 26 36 28 528 ก็เป็นเลขที่น่าจับตามองเลยทีเดียวเป็นเลขมงคล นะคะ ก็บันทึกหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม ต่อมา เลขพิเศษนะคะเลขพิเศษ งวดเตรียมฉลองตรุษจีนปีใหม่ปี 2564 คศ 2021 นะคะ ก็มาชมตัวเลขชุด 3 หางก็มี 169 690 ชุด 2 ตัวบน 90 91 96 ชุด 2 ตัวล่าง 12 16 19 ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 นะคะท่านผู้ชมไม่แน่ 19 อาจจะกลับมาออกให้ประชาชนได้มีโชคลาภกันอีกนะคะท่านผู้ชม บันทึกหน้าจอไว้เลยนะคะ มาชมชุดต่อมาฝันเป็นจริงนะคะงวดที่แล้วก็เข้าไปเต็มๆนะคะท่านผู้ชม ก็มาตามต่องวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 64 ชุด 3 ตัว 429 ชุด 2 ตัว 42 29 94 ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมสำหรับฝันเป็นจริงนี้ตัวเลขก็น่าลงทุนวัดดวงกันเลยทีเดียว เพราะว่าตัวเลขไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม ก็นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคได้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆ แนวทางกระแสเลขดังนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องทีมงานของเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปต่อไปขอให้ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านโชคดีในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ สวัสดีค่ะ